สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำขนมหม้อแกงกล้วยหอม อร่อย แล้วก็ทำง่ายมากเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วันนี้ปุ้ยใช้กล้วยหอมสุกงอม 2 ลูกนะคะ พอดีว่ากล้วยหอมซื้อมาแล้วทานไม่ทันนะคะ ปุ้ยแช่ตู้เย็นไว้ สีออกจะคล้ำหน่อยแต่ยังทานได้นะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วนำมาบดให้ละเอียดค่ะ ใครจะใช้เป็นส้อมบดก็ได้นะคะ แค่ให้เขาละเอียดก็พอค่ะ พอละเอียดดีแล้วนะคะ เราจะเติมกะทิลงไป 250 กรัมค่ะ กะทิปุ้ยใช้เป็นกะทิขวดนะคะ ใครจะใช้เป็นหัวกะทิก็ได้ค่ะ จากนั้นผสมให้เข้ากันเลย พอผสมจนเข้ากันดีแล้วเราจะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตอกไข่เป็ดลงในชามผสมนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้ไข่เป็ดทั้งหมด 8 ฟองค่ะ ที่ปุ้ยเลือกใช้ไข่เป็ดเพราะว่าไข่เป็ดไข่แดงจะเยอะกว่านะคะ แล้วเวลาเรา อบออกมาเนี่ย เขาจะไม่เละจนเกินไปนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราไม่ได้ใส่แป้งค่ะ ไข่เป็ดปุ้ยก็ใช้เป็นเบอร์กลางนะคะ พอตอกไข่เป็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีลงไป 300 กรัมค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือป่น ครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นใส่ใบเตยลงไป 6 ใบค่ะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆนะคะ เวลาขยำเนี่ยจะได้ขยำง่ายค่ะ ใบเตยจะเพิ่มความหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวของไข่นะคะ แล้วยังมีข้อดีคือทำให้น้ำตาลมะพร้าวละลายง่ายนะคะ พอเราขยำจนแน่ใจว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ แล้วก็ไข่เนี่ยแตกดีแล้วนะคะ เราก็จะนำใบเตยออกค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานกล้วยหอมนะคะ หรือว่าซื้อมาแล้วทานไม่ทันนะคะ ปุ้ยแนะนำเลยค่ะ อร่อยติดใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพอเราเอาใบเตยออกเสร็จหมดแล้วนะคะ เราจะนำไปกรอง1รอบนะคะ วันนี้ปุ้ยจะกรองใส่ตะแกรงนะคะ ถ้าใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ผ้าขาวบางได้เลยนะคะ ก็จะกรองง่ายกว่าค่ะ กรองเพื่อเอาเศษไข่ขาวที่เป็นลิ่มๆออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ย ไข่ขาวเขาจะ ละลายยากนะคะ เวลาเรานำใส่ลงไปเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นลิ่มๆ เวลาอบออกมาแล้วจะไม่สวยนะคะ พอกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกล้วยหอมกับกะทิที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปหยอดในถ้วยฟอยล์ค่ะ วันนี้ปุ้ยจะใช้ถ้วยฟอยล์นะคะ ถ้าใครไม่มีถ้วยฟอยล์สามารถใช้เป็นพิมพ์เค้กหรือว่าภาชนะที่เรามีนะคะ หรือว่าใครจะใช้ถาดสี่เหลี่ยม อบทีเดียวเลยก็ได้นะคะ ถาด 10x10 จะพอดีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบ สามารถใช้หม้ออบลมร้อนที่เป็นแบบฝาบนนะคะ หรือว่าจะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นแอร์ฟรายนะคะ ปุ้ยจะอบด้วยอุณหภูมิ 175 องศา ไฟบนล่าง 30 นาทีค่ะ พออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยหอมเจียว หอมเจียวปุ้ยซื้อมาถุงละ 25 บาทนะคะ คือสะดวกสบายน้ำตาไม่ไหลนะคะ ไม่ต้องร้องไห้ค่ะ สรุปคือปุ้ยขี้เกียจนะคะ <laughs> พอเราโรยเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่หวานพอดีนะคะ ถ้าใครชอบหวานสามารถเติมน้ำตาลได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ